สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้นก็มีการประชุมใหญ่วิสามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทยนะครับวาระสำคัญนั่นก็คือการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคและเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นะครับแทนคนเก่าคุณยงยศวิชัยดิษฐ์นั้นก็ได้ลาออกไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าสมาชิกของพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่นะครับก็มอบความไว้วางใจให้กับคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ซึ่งก่อนหน้านี้คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนั้นก็ได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยเช่นกันนะครับ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่กับยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยนับจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่นะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นั้นจะสามารถทำให้พรรคเพื่อไทยมีความเป็นเอกภาพและสามารถที่จะรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลยิ่งลักษณ์3ได้มากน้อยแค่ไหนนี่คือประเด็นที่เราจะฟันธงกันในคืนนี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าพบกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ครับ คิดว่าจะทำได้หรือไม่ได้ มาร่วมกันฟันธงทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 20:30 น.ที่ NBT ฟันธงครับ
เมื่อมนุษย์ทำลายสมดุลทางธรรมชาติ แล้วมนุษย์ก็เป็นผู้ประสบภัยพิบัติจากธรรมชาติ ร่วมสร้างอนาคต ลดภัยพิบัติ ระดมพลังพลิกฟื้นคืนผืนป่า ในทุกชุมชน ทั่วประเทศ
คิดว่าจะทำได้หรือไม่ได้ มาร่วมกันฟันธงทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ 20:00 น.ที่ NBT ฟันธงครับ และแขกรับเชิญที่ร่วมรายการฟันธงในคืนนี้นะครับท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับ2ตำแหน่งนะครับที่เป็นตำแหน่งในการบริหารประเทศของเรานะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาตั้งคำถามตั้งประเด็นหรือว่าร่วมกันฟันธงในรายการคืนนี้นะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นั้นจะสามารถที่จะรักษาเอกภาพของพรรคเพื่อไทยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับและจะสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลยิ่งลักษณ์3ได้หรือไม่นะครับเบอร์โทรศัพท์ของเรา
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
02 นะครับ 275 4225 02 275 4225 นะครับแล้วก็ SMS 422 1001 ครับท่านครับเรื่องของเริ่มจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก่อนมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันมากเหมือนกันว่าได้มานั่งตำแหน่งนี้เพราะนายใหญ่เป็นคนส่งมาจริงไหมครับ
วันนี้เนี่ยกรรมการบริหารพรรคได้ลาออกนะครับท่านหัวหน้าพรรคท่านยงยุทธได้ลาออกกรรมการบริหารพรรคก็รักษาการแล้วตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะต้องมีการเลือกตั้งภายใน60วัน
ครับ
และวันนี้เป็นวันที่พรรคเพื่อไทยได้จัดการประชุมวิสามัญครั้งที่1 2555 เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคซึ่งในส่วนนั้นก็มีหัวหน้าพรรคด้วย
ครับ
การเลือกก็เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยและเป็นไปตามกฎระเบียบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็
อืม ครับ ไม่ได้มีใบส่งใบสั่งอะไรจากไหนนะฮะ
ทุก ใบสั่งยังไม่เห็นเลยครับ
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ว่าเรียนตรงๆนะฮะว่าผมคิดว่าวันนี้บรรยากาศในการเลือกตั้งเนี่ย กรรมการบริหารพรรคเนี่ย ก็เป็นบรรยากาศที่น่าชื่นใจจริงๆนะฮะทุกคนก็มาด้วยความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนพรรค
ครับ
ให้ก้าวหน้าต่อไปนะครับ
ครับครับเรื่องของยุทธศาสตร์ของพรรคนับจากนี้ไปเพราะว่าบางคนก็วิเคราะห์ว่าลักษณะของท่านยงยุทธกับของท่านเองนะฮะก็จะคล้ายๆกันนะครับจะประนีประนอมจะเข้ากับทุกคนได้เพราะงั้นแสดงว่ายุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยก็คงไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับเพราะเหตุว่า
ครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ยถือว่าหัวใจคือประชาชนและประชาธิปไตย
ครับ
เพราะฉะนั้น เส้นทางที่จะเดินไปโดยยึดเอาประชาชนเป็นสำคัญเป็นศูนย์กลาง
อือฮึ
เรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ อือฮึ
แล้วเราก็มุ่งมั่นครับที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของความยากจนของประชาชน
ครับ
เรามุ่งมั่นที่จะสร้างให้โอกาสกับประชาชนในการที่จะทำให้คนรากหญ้าแล้วก็คนที่ด้อยโอกาสเนี่ยได้มีโอกาสเงยหน้าอาปากขึ้นมาได้นะครับ
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยมีคนชั้นกลางมากขึ้นซึ่งในประเทศที่เจริญแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ในยุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีเนี่ยที่เขาเจริญได้และมีภาษีมากเนี่ยก็เพราะว่าเขาทำให้คนชั้นกลางมีจำนวนสัดส่วนมากขึ้นนะครับ
อืม ครับผม
ดังนั้นเป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยที่จะทำเรื่องนี้ครับ
อืมครับเรื่องของแนวนโยบายที่กำหนดไว้ก็จะดำเนินการต่อไปแต่มียุทธศาสตร์อะไรเพิ่มเติมไหมครับอย่างเช่นเรื่องของการที่ทำให้พรรคมีความเป็นเอกภาพมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากมีการปรับครม. 3เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันคนที่ได้ตำแหน่งไม่ได้ตำแหน่งอะไรต่างๆอันนั้นจะเป็นแรงกระเพื่อมในพรรคจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
คือประวัติศาสตร์ของพรรคนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ย้อนหลังไปอีก2พรรค ก่อนหน้านี้ การตั้งรัฐบาลขึ้นมาแล้วก็มีการปรับครม.เนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ6เดือนต่อครั้ง แล้วก็ดำเนินการมาโดยตลอด
ครับ
ไม่ได้ทำให้เกิดการกระเพื่อมหรือว่าเป็นการที่ว่าแตกแยกความสามัคคี
อืม
มันกลับเป็นเรื่องของการผลิดอกออกใบเพิ่มมากขึ้นคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคนที่มีความรู้มีความสามารถจำนวนมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ทุกคนก็ พร้อมที่จะเข้ามา รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการเปิดโอกาสให้ผู้คนได้สลับสับเปลี่ยนกันเข้ามา
อืม ครับ
มันจะทำให้มิติของการบริหารเนี่ยมันดูกว้างขึ้นแล้วก็ครอบคลุมทุกด้านนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้
อืม ครับ
ไม่ปฏิเสธครับคนที่ไม่ได้อาจจะเสียใจบ้างแต่ก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวจากนั้นก็เดินหน้าร่วมกัน
ครับ เดินหน้ากันต่อไปเห็นว่าวันนี้ที่ประชุมบรรดาสมาชิกในพรรคเองก็ต้องการให้ท่านนายกได้อธิบายถึงการเลือกคนไปนั่งกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ทำไมคนนั้นได้คนนี้ไม่ได้
ครับ
ท่านนายกตอบว่าอย่างไรฮะ
ก็วันนี้ท่านนายกก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลนะครับแล้วก็เรื่องของพรรคด้วยก็เชื่อมั่นว่า
ครับ
สมาชิกพรรค แล้วก็มวลสสทั้งหลายเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยก็จะจับมือเดินร่วมกับทางฝ่ายบริหารคือทางคณะรัฐมนตรี
อืม ครับ
เนี่ยท่านนายกเองเป็นผู้พิจารณาแล้วก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นธรรมดานะครับ
ครับ
เชื่อว่าทีมที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นทีมที่ช่วยกันทำงานได้ ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปคือทุกๆครั้งที่มีการสับเปลี่ยนก็เหมือนฟุตบอลนะครับ
อืม ครับ
ในทีมมีตัวเก่งๆเยอะ
ใช่ <chuckles>
นะฮะเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่จะต้องใช้แนวรุกก็ต้องว่ากันแบบหนึ่งแนวรับก็ต้องอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นการสับเปลี่ยนเนี่ยก็เป็นไปตามที่จังหวะสถานการณ์ที่ควรจะเป็นนะครับ
อา ครับ ครับ
แล้วผมคิดว่าวันนี้บรรยากาศของพรรคเนี่ย มีแต่ความรอมชอมมีการปรองดองและมีความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวกัน
อืม ครับ จะไม่เกิดเป็นมุ้งเป็นก๊วนนะครับหลังจากปรับครม.ครั้งนี้ภาคเหนือภาคอีสาน กลุ่มนปชอะไรอย่างนี้จะไม่มีนะจะสลายเป็น
ไม่มีนะครับบรรยากาศ วันนี้เห็นชัดนะครับทุกคนเดินมาก็ไม่เคยนั่งเป็นกลุ่มเป็นก๊วน
ครับ
<laughs> นั่งกัน
ครับ
<laughs> แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับแล้วทุกคนก็มีความมุ่งมั่นว่าจะทำพรรคให้เข้มแข็งต่อไปนะครับแล้วก็สนับสนุนรัฐบาลอย่างเต็มที่
ฮะ ครับ ครับทีนี้พรรคเพื่อไทยกับนปช ในยุคของท่านเองเนี่ย จะใช้ยุทธศาสตร์สองขาเหมือนเดิมไหมครับหรือจะยังไง
คือผมคิดว่า นปชเนี่ยเป็นการเมืองภาคประชาชนซึ่งเป็นเรื่องที่ มีสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีนะครับ
ครับ
แต่ว่าทางพรรคเนี่ยมาจากกลไกทางรัฐธรรมนูญแล้วก็มาจากการเลือกตั้งที่ประชาชนให้ ความไว้วางใจแล้วการที่จะให้นั้นพรรคต้องประกาศนโยบายชัดเจนและนโยบายนั้นประชาชนเชื่อมั่นว่าไม่ใช่คุยอย่างเดียวแต่ว่าเขาทำได้
ครับ
ก็จึงจะเลือกขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ของนปช.กับของพรรคเนี่ย เนื่องจากว่าอุดมการณ์ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอยากเห็นบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยอยากเห็น คนที่รากหญ้าคนที่ ด้อยโอกาสเนี่ยได้มีโอกาสเงยหน้าปากได้นะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็เดินไปด้วยกันได้นะครับ
อืม ครับเรื่องของในส่วนของพรรคเพื่อไทยกับการทำให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์มีความเป็นเสถียรภาพเนี่ยครับ นับจากนี้ไปเนี่ย มรสุมทางการเมืองก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับกลุ่มที่ออกมาพยายามที่จะขับไล่รัฐบาลก็เริ่มก่อตัวเกาะกลุ่มกันมีศึกในสภามีศึกนอกสภา ในความเห็นของท่านเองระหว่างศึกในสภากับศึกนอกสภา หนักใจศึกไหนมากกว่ากันฮะ
คือเราเริ่มต้นจากศึกในสภาก่อนนะฮะ
ครับ
ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่า เมื่อถึงเวลาการประชุมสมัยเนี้ย พรรคฝ่ายค้านมีสิทธิ์ที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล แล้วก็ที่เป็นมาตลอดเนี่ยก็ไม่เคยมีครั้งไหนเลยไม่ว่าจะใครเป็นพรรคฝ่ายค้านหรือก็ตามนะครับ
ครับ
ก็จะมีการอภิปรายการอภิปรายเนี่ยมันเป็นการ สีสันของระบอบประชาธิปไตย
ครับ
เป็นกลไกกติกาที่จะทำให้ประชาชนได้มองว่านี่นะประชาธิปไตยแล้วก็อะไรบ้างที่รัฐบาลทำไปแล้วเนี่ยมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่เขาเห็นว่ามันไม่ดีก็ต้องมาพูดกัน
ครับ
แล้วประชาชน ผู้ฟังเนี่ยจะเป็นคนตัดสินตอนสุดท้ายเองนะครับแล้วทางรัฐบาลเองก็ยินยอมพร้อมใจและยินดีที่จะฟังข้อคิดเห็นของ
อืม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของทุกพรรคนะครับ
ครับ ครับ
ผมว่าอันนี้เป็นความงดงามของระบอบประชาธิปไตยอย่าไปคิดอย่าไปกลัวว่ามันเป็นความยุ่งเหยิงนะฮะ
ครับ
เป็นกลไกในการบริหารและเป็นกลไกในการถ่วงดุลกัน
ครับ นั่นหมายถึงว่า ไม่หนักใจในเรื่องของการอภิปรายในสภา
ครับ
แล้ว
ไม่หนักใจเพราะว่าเรามั่นใจนะครับในความบริสุทธิ์
ม็อบ นอกสภาแล้วฮะความเคลื่อนไหวกดดันนอกสภาในการไล่รัฐบาล
ความเคลื่อนไหวกดดันนอกสภาเนี่ยนะผมคิดว่าเราไม่อาจจะปฏิเสธได้เพราะว่าก็มีมาช้านานแล้วนะแล้วก็เป็นไปเช่นนี้อยู่เสมอ
ครับ ครับ
เราก็พร้อมนะครับที่จะทำความเข้าใจและเข้าใจผู้ที่เข้ามาเคลื่อนไหวผมคิดว่าเมื่อ2วันก่อนที่เข้ามาเคลื่อนไหวเมื่อที่28เนี่ย
ครับ
ก็อยู่ในกรอบของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ทางพรรคเอง ก็ยอมรับในสิ่งที่ กลไกของรัฐธรรมนูญกำหนดให้นะครับ
ครับ
แต่อย่าออกนอกกรอบกันแล้วกันนะฮะอันนี้เราพร้อมที่จะรับฟังข้อคิดเห็นต่างๆครับ
ครับแต่ว่าประเด็นต่างๆที่ถูกตั้งขึ้นมากล่าวหารัฐบาลหรือว่าเป็นประเด็นที่นำไปสู่การขับไล่รัฐบาลเนี่ย ดูแล้วจะจุดติดไหมครับ
คือจุดติดไม่ติดเนี่ยผมคิดว่าประชาชนเป็นคนตัดสินตอนสุดท้าย และการตัดสินพิพากษาเนี่ยมันไปพิพากษากันในวงรอบของการเลือกตั้ง
อืม
นะฮะแล้วเราก็มั่นใจว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าพรรค ไทยรักไทยก็ดีพลังประชาชนก็ดีพรรคเพื่อไทยก็ดีก็เห็นชนะมาตลอดนี่
ครับ
นะครับนั่นก็เพราะว่าเรามุ่งมั่นว่าเราทำเพื่อประชาชน และหัวใจของเราอยู่ที่ประชาชนวันนี้นี่จะพูดก็พูดตรงๆเราถอดหัวใจฝากไว้กับประชาชนหมดแล้วครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นฆ่าไงก็ไม่ตาย
ครับจะว่าไปแล้ว1ปีของท่านยิ่งลักษณ์หรือรัฐบาลชุดนี้เนี่ยแน่นอนอาจจะมีทั้งความสำเร็จอาจจะมีจุดบกพร่องบ้างถ้าจะบอกว่าเป็น1ปีที่มีบาดแผลของรัฐบาลนี้หรือเป็นจุดบกพร่องของรัฐบาลนี้ที่ท่านเห็นว่ายังทำไม่ได้ดีหรืออาจจะยังคงเป็นปัญหาหรืออาจจะเป็นประเด็นที่นำไปสู่การหยิบยกให้พูดคุยได้ บาดแผลที่รัฐบาลนี้จะต้องแก้ปัญหาในการทำหน้าที่ต่อหรือการเป็นรัฐบาลต่อ ที่ต่อมาจากรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อะไรคือปัญหานั้นครับ
คือผมเองได้รับการวิเคราะห์จากท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
ได้พูดคุยกัน ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่บาดแผลหรอกแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไข
อืม ครับ
นะฮะเมื่อทำมาครบ1ปีแล้วเรื่องสำคัญที่ท่านนายกย้ำก็คือว่าการถ่ายทอดคำสั่ง
อืม
การทำความเข้าใจกับประชาชนจนถึงหมู่บ้านตำบล
อันนี้คือยังทำไม่ได้เต็มที่ในเรื่องนี้
จะ ยังช้าไป
ยังช้าไปครับ
นะฮะท่านก็บอกว่าใช้ระบบข่าวสารไอทีหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทำยังไงให้ประชุมครม.ในวันอังคารตอนเช้าเสร็จเที่ยงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องรู้พอๆกันในหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
ที่ครม.มีมติเนี่ยจะทำยังไงให้เร็วที่สุดได้
ครับ ครับ
และผู้ว่าเองก็จะต้องถ่ายทอดต่อไปจนกระทั่งถึงตำบล นะจุดแตกหักอยู่ที่สภาตำบลและ
อืม ครับ
กำนัน
อืม
ที่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆนะครับเขาจะรับรู้รับทราบข่าวสารต่างๆอีกด้านหนึ่งก็คือว่าการประชุมครม.เนี่ย
ครับ
กับการประชุมพรรคเพื่อไทยเนี่ยเช้าประชุมครม.วันอังคารเนี่ยบ่ายประชุมพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นข้อมติของครม.เนี่ยก็จะต้องนำสู่ท่านสสทั้งหมดที่เป็นสมาชิกของพรรคและรวมทั้งผู้ที่ไม่ได้เป็นสสก็ตามแต่เข้าประชุมอยู่ด้วยเนี่ยก็จะรับทราบด้วยกันแล้วก็ไปเชื่อมโยงกันที่จังหวัดและอำเภอตลอดถึงตำบลเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ทางสายนิติบัญญัติและทางสายบริหารเนี่ยจะทำไงให้สิ่งที่เป็นฝ่ายบริหารได้ตกลงตัดสินใจไปแล้วเนี่ยให้มีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วเนี่ยนะฮะแล้วเป็นข้อมูลที่ตรง
ครับ อืม
นะมันไม่ใช่ข้อมูลที่เพี้ยนหรือบิดเบือนไปเนี่ยไปสู่จังหวัดอำเภอแล้วก็ตำบลในที่สุดได้นะครับโดยเร็วที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะต้องนำมาปรับปรุงนะฮะอันนี้
ครับ อืมครับ ครับ ซึ่งแสดงว่ายังมีปัญหาอยู่ในการทำความเข้าใจในการที่จะนำสู่การแก้ปัญหา
มันช้าอยู่ครับช้า เราจะต้องทำนะฮะเรื่องต่อไปนี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าแผนในการที่จะทำงานเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับระบบ
ครับ
IT ระบบเทคโนโลยีและระบบข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าเรื่องของแผนที่นะครับแล้วก็เรื่องของ ข้อมูลที่อย่างเช่นแผนที่เนี่ยในส่วนราชการต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยสอดคล้องตรงกัน
คำว่าแผนที่นี้คือแผนที่
ยังเหลื่อมกันอยู่ แผนที่เช่นว่ายกตัวอย่างว่า1ต่อ 1,000 1ต่อ 4,000 1ต่อ
อ๋อ
5,000 เนี่ยนะ
ของพื้นที่นั้นพื้นที่นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
สเกลต่างๆมันยังมีเหลื่อมล้ำกันอยู่
อ๋อครับ
ท่านก็มอบหมายว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ ข้อมูลเหล่านี้นะมันเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้นะฮะถ้ามันเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเป็นอย่างอื่นละเพราะทุกคนจะคิดและวางด้วยกลยุทธ์ที่เหมือนเหมือนกันนะ
อ๋อครับ อืม ครับครับ
ตรงนี้ต้องแก้
ครับ
และเพื่อที่จะทำไปให้รู้ว่า ในหมู่บ้านนี้ในตำบลนี้ มีทรัพยากรอะไรบ้างน้ำเป็นยังไงดินเป็นยังไง
ครับ ครับ
แร่ธาตุเป็นยังไง
อือฮึ
มีน้ำใต้ดินยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะวางแผนว่าเราจะทำโซนนิ่งของเกี่ยวกับการเกษต
อืมครับ อือฮึ ครับ
รการอุตสาหกรรมนะฮะ
ครับ
ต่างๆเหล่านี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องบูรณาการข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันตรงนี้ท่านนายกก็ย้ำเสมอว่า
อืม ครับ ครับ
ในถัดไปเนี่ยอีกคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เนี่ยจะต้องเน้นย้ำในเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับ
อือฮึ อืมครับทีนี้มาในส่วนของตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบ้าง นโยบายหรือทิศทางเนี่ยจะมีอะไรที่ต้อง เน้นย้ำเป็นพิเศษไหมครับสำหรับการดูแล ข้าราชการต่างๆในกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านก็เป็นลูกหม้อคนสำคัญคนหนึ่ง นะครับมีนโยบายอย่างไร
ครับ คือผมก็เกิดและเติบโตในมหาดไทยมาตลอดนะครับ
ครับ
เรียนท่านได้เลยว่า มหาดไทยนี่มีหน้าที่ในการให้บริการบำบัดทุกข์บำรุงสุขกับพี่น้องประชาชน จะทำอย่างไรที่จะทำให้ ระบบข้าราชการของเราเนี่ยสามารถจะ บริการให้บริการประชาชน
ครับ
ให้รวดเร็วนะแล้วก็แก้สถานการณ์ได้วันนี้เวลานี้สถานการณ์มันเปลี่ยนได้เร็วมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยน้ำท่วมแล้ววันนี้ก็เริ่มภัยแล้งเริ่มเข้ามาแล้ว
ครับ ภัยแล้งอีกแล้วครับ
นะฮะมันกลับกันเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะเรื่องของน้ำท่วมกับภัยแล้งเนี่ยแต่ว่าอย่างไงก็ตามเราต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะฮะการทำหน่วยเฉพาะกิจที่ลงไปแก้ปัญหาให้ทันเหตุการณ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ต้องพร้อมนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยหน่วยสนับสนุนต่างๆทุกภาคส่วนนี้เข้ามารวมกันโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยต้องเป็นผู้ว่าบูรณาการ
ครับ
ทุกภาคส่วนเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มหาดไทยจะต้องรับผิดชอบครับ
อืมครับ ครับตกลงจะให้คุณจตุพรพรหมพันธ์มาเป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรีไหมครับ
คือผมไม่ได้รังเกียจนะฮะแล้วก็คุณจตุพรก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่เสียสละแล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานเพื่อระบอบบ้านเมืองประชาธิปไตยอยู่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่อาจจะ ไม่เหมือนคนอื่นก็จริงแต่ว่าเป็นมุมมองที่มีประโยชน์ต่อบ้านเมืองด้วยนะครับเราคงมีโอกาสได้ร่วมงานกันผมก็หวังเป็นอย่างนั้น
ครับ อืม ได้มีการติดต่อไปแล้วใช่ไหมครับ
มีการพูดคุยกันเหมือนกันครับ
แล้วได้รับคำตอบว่า ยอมไหมครับ
ก็ยังขอแบ่งรับแบ่งสู้อยู่
<chuckles> แบ่งรับมาสู้อยู่ครับ <chuckles> เรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้น วันที่ 7 พฤศจิกายนนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศก็บอกว่าจะเริ่มนัดชุมนุมกันเรื่องของพรบ
ครับ
ปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะของกำนันและผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ จะแก้ปัญหานี้อย่างไรหรือจะอธิบายกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างไร
คือเป็นเรื่องพรบปกครองท้องที่นะครับไม่ใช่ท้องถิ่นนะฮะ
ครับ ท้องที่ครับครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งหลักการแล้วเนี่ยมีการแก้พระราชบัญญัติเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะฮะล่าสุดเนี่ยเป็นพระราชบัญญัติที่แก้ในสมัยที่มีการรัฐประหารแล้วคือปี 50นะฮะ
ครับ
แล้วก็มีการเสนอที่จะแก้ไขใหม่เพิ่มเติม ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของทางสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้เสนอนะครับ
อืม ครับ
ไม่ใช่รัฐบาลนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องรับฟังทุกภาคส่วน
ครับ
นะฮะ หนึ่งก็คือว่า นโยบายที่ผมรับมานี่ก็คือว่าเราจะรับฟังความคิดเห็นของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
ถึงแม้จะมีการแก้ไขก็ตาม ก็จะต้องไม่ให้กระทบกระเทือนต่อสิทธิประโยชน์ของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็นอยู่ในเวลานี้
อืม
นั่นคือต้องมีบทเฉพาะกาลนะครับ
ถ้าอย่างนั้น อ๋อครับ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะขับเคลื่อนไปเลยแต่คิดว่าในสมัยประชุมนี้เนี่ยคงจะยังไม่เอาเข้า
อ๋อครับยังไม่เข้านะฮะเพราะงั้น
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านสบายใจได้ว่า
ก็ต้องรับฟังนะฮะแล้วก็
แต่ว่าก็ต้องรับฟัง
ต้องรับฟังครับ
ความคิดเห็นด้วยเหมือนกันนะครับมีคำถามเข้ามาผมจะถามอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะว่า กระทรวงมหาดไทยเองก็มีหน้าที่ในการที่จะสร้างความเข้าใจสร้างความปรองดองมีการจัดเวทีต่างๆให้ประชาชนได้เกิดความเข้าใจนำไปสู่การแก้ปัญหาแล้วก็การสร้างความปรองดอง แนวคิดหรือว่าการสร้างความปรองดองการจัดเวทีทำความเข้าใจเนี่ยเหมือนอย่างที่ท่านเฉลิมพูดไปไหมครับหรือว่าท่านมองว่าวิธีการที่จะเปิดเวทีพูดคุยกับประชาชนในภาคต่างๆควรจะเป็นอย่างไร
คือแนวคิดไม่ได้แตกต่างกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราต้องการเน้นว่าเราจะมาเสวนากัน
อือฮึ
แต่ไม่ใช่การปราศัย
อืม
การเสวนานั้นนะเป็นการระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่มานั่งโต๊ะคุยกัน
ครับ
นะฮะแต่ถ้าการปราศัยเนี่ยมันเป็นการมาพูด
อืม
แล้วก็ชี้นำ
ครับ
นะฮะ วันนี้ไม่ใช่เวทีแห่งการปราศัยแต่จะต้องเป็นเวทีของการเสวนา
อือฮึ
รับฟังความคิดเห็นทุกภาคส่วน
แล้วคนที่จะไปเสวนาพูดคุยเนี่ย ที่พูดออกมาหมายถึงว่าที่ท่านเฉลิมพูดออกมาดูเหมือนว่าจะเป็นแกนนำนปชซะเป็นส่วนใหญ่อันนี้จะทำให้เกิดการปรองดองได้เหรอฮะถ้าอย่างนั้น
คงจะต้องนำมาจากทุกภาคส่วนด้วยนะครับ
อาครับ
พูดง่ายว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยจะต้องเอาเข้ามาคุยกันนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เสวนากันให้ชัดเจนทำความจริงให้ปรากฏ
อืม
นะผมคิดว่าอะไรก็ไม่เท่ากับความจริงหรอก
ครับ
นะฮะและ ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันถึงกันหมด
อืม
ไม่มีใครที่จะไป ตกแต่งข้อมูลข่าวสารได้
ครับ ครับ
อยู่ที่ว่าเราแสดงความจริงใจแล้วก็รับฟังพี่น้องประชาชนแน่นอนครับความคิดเห็นมันอาจจะมีแตกต่างกันบ้างแต่ไม่ใช่แปลว่าแตกแยก
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างได้แต่ที่สุดแล้วจะต้องรวมเป็นมติมหาชนได้นะครับเราเชื่ออย่างนั้นครับ
ครับ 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 สิ่งที่ประชาชนเป็นกังวลก็คือระหว่างพรรคเพื่อไทยนปช จะกลายเป็นแรงกระเพื่อมหมายถึงว่าความขัดแย้งถ้าจะมีนะฮะกรณีของคุณจตุพรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะแล้วถ้าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างพรรคระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มนปชเนี่ยมันจะทำให้เกิดความไม่มั่นคงของรัฐบาลนี่คือข้อกังวลท่านจะยืนยันอย่างไร
ผมคิดว่าท่านอย่ากังวลไปเลยครับเพราะว่า
ครับ
ทุกคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ ทำงานเพื่อประชาชนนะครับแล้วก็ให้โอกาสกับประชาชน
ครับ
พรรคเองก็มีเจตนารมณ์เช่นนั้นเหมือนกัน
อืม ครับ
นปช.เขาก็เดินเส้นนี้แหละนะครับดังนั้นเราเดินไปด้วยกันคู่ขนานกันไปได้นะฮะ
อืม ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องมาอยู่ทับเส้นกันอันเดียวกันไม่จำเป็นนะครับ
อือฮึ อืมครับ
เดินไปในทางที่ควรจะเดิน
ครับ
นะฮะแต่ในที่สุดแล้วเราจะต้องรับฟังเหตุและผลซึ่งกันและกัน
อืมครับ
นะครับผมคิดว่าด้วยเหตุผลเนี่ยทุกคนรับฟัง แล้วก็เอามาวิเคราะห์โดยยึดถือเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วทุกอย่างจบครับ
ครับครับคนกทมบอกว่าถึงแม้ว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่เรื่องปัญหาจราจร ที่ทำไว้ที่กระทรวงคมนาคมจะทำต่ออย่างไรหรือจะเดินหน้าอย่างไร
ทำต่อ ทำต่อแน่นอนครับคือผมเนี่ยก็เกิดโทษทีนะผมอยู่7กระทรวงมาแล้วนะ
ครับ
<laughs> ก็เลยขอเรียนให้ทราบว่าผมอยู่กทมด้วย17ปี
ครับ ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เข้าใจในปัญหาของคนกรุงเทพมหานคร
ครับ
แล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองหลวงและคงจะไม่ใช่เมืองหลวงของประเทศไทยอย่างเดียวในอีก3ปีข้างหน้านะน่าจะเป็นเมืองศูนย์กลางของอาเซียนด้วย
ครับ
ดังนั้นเราต้องเตรียมรับในเรื่องของศูนย์กลางอาเซียนทำให้การคมนาคมของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคือเราจะไม่มองเฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวแต่ต้องมอง6จังหวัดรอบๆด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความสะดวกและเปลี่ยน
อืม ครับ อืม
จากระบบการเดินทางด้วยการขนด้วยรถเก๋งรถอะไรเนี่ยนะครับมาเป็นระบบสาธารณะคือการขนส่งทางรางนะฮะคือรถไฟฟ้าก็ดีการขนส่งทางรถขสมกก็ดีเพราะว่าน้ำมันเนี่ยต่อไปข้างหน้าเนี่ยมีแนวโน้มจะสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นเท่าตัวขณะนี้ก็เกือบ100
ครับ อา ครับ ครับ
ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ครับ
ในอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็น200 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเราไม่มีปัญญาหรอกครับที่จะขับรถ
อาครับ
มาทำงานได้นะครับ
ครับ
ด้วยตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ระบบ
อืม
ขนส่งมวลชน
ครับ
นะซึ่งขณะนี้กระทรวงคมนาคมทางรัฐบาลก็ดี
ซึ่ง ครับ
กรุงเทพมหานครก็ดีก็คงจะต้องเร่งในการทำเรื่องนี้ครับต้องทำต่อฮะ
ทำต่อไปแต่ว่า ท่านเชื่อว่าในส่วนของการปรับครม.รัฐบาลยิ่งลักษณ์3เนี่ยนะครับจะทำให้อายุของรัฐบาลยืนยาวได้แค่ไหนอย่างไรฮะปัจจัยเสี่ยงของรัฐบาลนี้มีอะไรไหมครับที่จะเป็นข้อกังวล
ก็ที่ผ่านๆมานี่ถ้าไม่ถูกรัฐประหารนี่เราอยู่ได้ตลอด
ไม่ห่วงเรื่องอื่นเลยห่วงเรื่องรัฐประหารอย่างเดียว
นะครับ ใช่ครับ
ครับ <laughs> เอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับที่มาร่วมรายการนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณเจ้าครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ